การคิดเศษส่วนด้วยวิธีการเดินขึ้นบันไดสี่ชั้นทำอย่างไรมาดูกันนะครับโอ้โหข้อนี้แปลกมากเป็นเศษส่วนที่ต้องเดินขึ้นนะฮะไม่ได้เดินลงแบบที่เคยผ่านมานะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสามหารด้วยหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ทำยังไงดีล่ะทำไงหารสองอ่า สี่สี่เกิดจากอะไรครับเกิดจากสองคูณกับอะไรครับหารสองที่สอง เจ็ด สิบสี่ สอง สองเป็นสี่โอเคเจ็ดสิบสองนะครับก็เอาสองมานะฮะเราเอาเจ็ดสิบสองขึ้นไป นะฮะได้หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นะโอเคไหม step ที่หนึ่งนะครับนะ นะถ้าเกิดว่าเรามีเรามีสองอยู่ใช่ไหมเอาเจ็ดสิบสองดันขึ้นไปเลยนะฮะโอเคนะฮะอันดับแรก step ที่สองเลียนแบบเขาอยากได้ส่วนอะไรส่วนเป็นสามใช่ไหมอ่าเดี๋ยวเราจัดการทำเป็นจำนวนค่าก่อนนะครับเอ๊ะเจ็ดสองเกิดจากอะไรนะเกิดจากเลขเลขอะไรครับคูณหนึ่งดีกว่าอ่าคูณหนึ่งได้เจ็ดสอง เจ็ดสองไปลบกับร้อยร้อยสี่สามเท่าไหร่นะลบเจ็ดสิบสองก็จะเหลือหนึ่งอันนี้เหลือเจ็ด เจ็ดสิบเอ็ดนะฮะ หนึ่งบวกกับเจ็ดสิบเอ็ดส่วนด้วยเจ็ดสิบสองนะครับ step ต่อมาเอ๊ะส่วนเจ็ดต้องการหาอะไรครับหาส่วนสามใช่ไหมก็ต้องสามคูณอะไรดีเอาสามหารสิสาม สองเป็นหกนะฮะเหลือเศษหนึ่งเป็นสิบสอง สาม สี่ สิบสองได้ยี่สิบสี่นะครับ ดังนั้น เศษส่วนอันที่สองนะครับชั้นที่สองก็จะกลายเป็นอะไรฮะอันนี้ส่วนสามนะส่วนสามนะก็ต้องการส่วนสาม อ่ามันเกิดจากสามคูณยี่สิบสี่ใช่ไหมอ่าเอาสามไว้ตรงนี้ก่อนเอายี่สิบสี่ตูดขึ้นไปนะฮะก็เป็นเจ็ดสิบเอ็ดหารด้วยยี่สิบสี่นะครับนี่โอ้โหชั้นที่สามมาแล้วนะครับ อ่า มาดูต่อนะครับมาดูต่อ <laughs> อ่ายี่ยี่เจ็ดสิบเอ็ดหารด้วยยี่สิบสี่ทำไงอ่ะเจ็ดสิบเอ็ดหารด้วยยี่สิบสี่ใช่ไหมทำเป็นจำนวนคะก็ยี่สิบสี่อะไรนะยี่สิบสี่ สามได้ไหม ยี่สิบสี่คูณสามมันได้อะไรสาม สี่ สิบสองทดหนึ่ง สาม สองเป็นหกเป็นเจ็ดสิบสองเกินนะฮะเอาสองดีกว่า สองคูณได้สี่แปดนะเจ็ดสิบเอ็ดลบกับสี่สิบแปดเหลือเท่าไหร่นะเศษเท่าไหร่อันนี้เหลือสามอันนี้จากสามเหลือสอง ยี่สิบสามครับนี่ได้สองบวกกับยี่สิบสามส่วนด้วยยี่สิบสี่นะฮะใช้วิธีตูดขึ้นไปนะฮะ <laughs> ไม่รู้เรียกว่าอะไรนะฮะอ่า อ่าจากนั้นอันนี้สองบวกกับอันนี้นะ คราวนี้ทำการทำเป็นส่วนอะไรทำการทำเป็นส่วนสี่ทำไงเนี่ย เออยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เกิดจากอะไรครับก็สี่คูณหกใช่ไหมอืม มันเกิดจากสี่คูณหกเนี่ยเดี๋ยวตูดหกขึ้นไปนะฮะก็เลยกลายเป็นยี่สิบ อ่ายี่สิบหกอันนี้ส่วนสี่นะอ่าเป็นยี่สิบสามส่วนด้วยหกนะครับอืมใกล้แล้วใกล้จบแล้วนะฮะนี่ส่วนที่สองนะฮะสองบวกอันนี้ส่วนที่ อ่าทั้งหมดนี้ส่วนสามนี่ส่วนสี่ ยี่สิบสามส่วนสิบ ยี่สิบหกทำไงครับ ก็ อ่าส่วนหกนะฮะหกอะไรดีนะหก หนึ่งเป็นหก หก สอง สิบสอง หก สาม หก สาม สิบแปด สิบแปดเหลือเศษห้านะครับ ก็สามเศษห้าส่วนหกแล้วนะครับ ครบไหมครบแล้วนะฮะนะเดี๋ยวเราจะหา A B C D A คือตรงนี้นะ B C D A คือหนึ่ง B คือสองนะ C คือสามแล้ว D dog คือห้างั้น A บวก B บวก C บวก D ได้หนึ่งบวกสองบวกสามบวกห้าอันนี้บวกกันได้สาม สามบวกสามเป็นหก หกบวกห้าตอบสิบ สิบเอ็ดนั่นเอง โอเค